ชาวลัคนาราศีกรกฎผ่านจุดที่เลวร้ายที่สุดไปแล้ว มันไม่เลวร้ายไปกว่านี้แล้ว อันเดิมเนี่ยเดี๋ยวมีหนทางค่อยๆแก้ไขได้ ปัญหาเดิมสิ่งเลวร้ายเดิมๆจะค่อยๆแก้ไขได้ จะมีเกณฑ์ดีนะ มีโอกาสที่ดีเข้ามา มีคนดีๆเข้ามา ส่งผลดีๆ ทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ มีโอกาสเริ่มต้นใหม่ในชีวิตในหลายๆด้าน มีโปรเจกต์ มีโครงการ มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต แรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ ดาวเสาร์ย้ายเข้าเรือนสุภะในรอบ สามสิบ ปี ลัคนาราศีกรกฎชาวกรกฎครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ถือว่าเป็นปีที่มีความสำคัญทางด้านโหราศาสตร์ ดาราศาสตร์อย่างยิ่งนะครับ เนื่องจากดาวสำคัญ ดาวใหญ่ ดาวตรีเทพ คือดาวเสาร์ ราหูพฤหัส ย้ายพร้อมกันในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และในปี หกแปด ดาวสามดวงนี้ ย้ายราศีมีการโคจรวิปริตเดินหน้าถอยหลัง รวมกันแล้ว หก ครั้งครับ มันเป็นปรากฏการณ์ในรอบร้อยปีมีไม่กี่ครั้งเท่านั้นที่เป็นแบบนี้ ส่งผลอะไร ส่งผลให้ดวงชะตาโลก ดวงชะตาแต่ละประเทศ ดวงชะตาประเทศไทย ดวงชะตาทั้ง สิบสอง ราศีมนุษยชาติ ต้องจับตามอง เรื่องสำคัญสำคัญที่จะเกิดขึ้น เรื่องการเมือง เศรษฐกิจ การเงิน จะเกิดเรื่องใหญ่ เรื่องสำคัญทั้งดีทั้งร้ายขึ้น เรื่องภัยธรรมชาติ เรื่องคนดังๆ เหตุการณ์สำคัญสำคัญในรอบหลายสิบปี จะเกิดขึ้น นี่ต้องรู้ อีกทั้ง ดวงจังหวะจากโคนชีวิตของหลายคน อาจจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงจากแรงสั่นสะเทือนครั้งนี้ จากรวยเป็นจน จาก ล้มเหลวเป็นสำเร็จ จากยาจกกลายเป็นเศรษฐี มันมีโอกาสพลิกขึ้นพลิกลง ถ้าเรามีสติ รู้จังหวะ มองจังหวะจากโคนให้ดี เรามีโอกาส ได้ สิ่งดีๆเกิดขึ้นในปี หกแปด และ หกเก้า นี้นะครับ นี่คือสิ่งที่มาบอกกล่าวบอกเตือนไว้ก่อนนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันเฉพาะดาวเสาร์ย้าย ราหูย้ายพฤหัสย้ายย้อนกลับไปดู อี พี ก่อนนะครับ เสาร์ย้ายครับ ส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีกรกฎอย่างมาก เนื่องจากก่อนหน้านี้ตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองปีครึ่งที่แล้ว ดาวเสาร์คือดาวเจ้าเรือนปัตตนิโคจรลงสู่เรือนมรณะ นั่นแปลว่า หนึ่ง มีนาคม หกหก สองห้าหกหก นะ จนถึง สิบเก้า พฤษภาหกแปด ลัคนากรกฎ ราศีกรกฎ โดยเฉพาะลัคนานะมีผลมาก ดาวเสาร์โคจรสู่เรือนมรณะ เรื่องที่จะมีปัญหาคือ หนึ่ง ครอบครัว ความรัก สอง คือเรื่องหุ้นส่วน หุ้นส่วนจะเป็นหุ้นส่วนการเงิน หุ้นส่วนผลประโยชน์ หุ้นส่วนธุรกิจ มันอาจจะเกิดปัญหานะครับ คู่กรณีการเดินทาง การสื่อสาร connection การทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่น การมีปัญหา การสื่อสาร connection ระดับ สูงกว่าเราต่ำกว่าเราระดับเดียวกับเราอาจจะมีปัญหาได้ อีกทั้งสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ เกิดขึ้นได้ทั้งตัวเราทั้งคนที่เรารัก แต่หลังจาก สิบเก้า พฤษภาคม ดาวเสาร์โคจรพ้นจากเรือนมรณะ ความเศร้าโศกเสียใจ ความกดดัน ความเครียด การแบกรับภาระ ความ ทุกข์นะ ดาวเสาร์คือโทษทุกข์ พ้นจากเรือนมรณะเข้าสู่เรือนสุภะ แปลว่า ชาวลัคนาราศีกรกฎผ่านจุดที่เลวร้ายที่สุดไปแล้ว มันไม่เลวร้ายไปกว่านี้แล้ว อันเดิมเนี่ยเดี๋ยวมีหนทางค่อยๆแก้ไขได้ ปัญหาเดิมสิ่งเลวร้ายเดิมๆจะค่อยๆแก้ไขได้ เมื่อเสาเข้าสู่เรือนสู่พระตรีโกณลัคนา เสาเป็นเจ้าเรือนปัตตนิ คู่ครองความรักหุ้นส่วน เรื่องของครอบครัวความทุกข์ความร้อนทั้งหลายนะครับ จะมีเกณฑ์ดีนะ มีโอกาสที่ดีเข้ามา มีคนดีๆเข้ามา ส่งผลดีๆ ทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ มีโอกาสเริ่มต้นใหม่ในชีวิตในหลายๆด้าน มีโปรเจกต์ มีโครงการ มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะครับ นี่คือเรื่องราวความโดดเด่นของชาวกรกฎ แต่จะดีจริงๆนะ ชาวกรกฎจะดีจริงๆ คือช่วงปลายปี เพราะอะไร เพราะดาวพฤหัสจะโคจรเข้าทับดวงชะตา สอง ตุลาถึง ยี่สิบสาม ธันวา สอง ตุลาถึง ยี่สิบสาม ธันวา จะเป็นช่วงจังหวะที่ดีที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ส่วนช่วง ที่ต้องระวังก็ดาวพฤหัสนั่นอีกแหละ ไปตกเรือนวินาศ คือช่วงตั้งแต่ สิบสาม พฤษภาจนถึงช่วง สอง ตุลา ช่วงนี้เป็นช่วงเป็นจังหวะจะโคนที่ชาวลัคนาราศีกรกฎต้องระมัดระวังนะครับ ระมัดระวังเรื่องอะไรครับ เรื่องของชื่อเสียง เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ เรื่องของกฎหมายคดีความต่างๆนี้ โดยละเอียดไปดูในคลิปพฤหัสย้ายนะครับ ส่วนราหูจะโคจรพ้นจากเรือนสุภะเข้าสู่เรือนมรณะนะครับ ตรงนี้นะ เรื่องเพื่อน เรื่อง connection เรื่องต่างๆนะครับ ดวงก็จะเปิดมากยิ่งขึ้นนะ ดวงจะเปิดมากยิ่งขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังต่ออย่างนี้นะครับ อ่า ก็คือเรื่องของการโดนคดโกง อ่า ต้องระมัดระวังคนที่ไว้ใจไม่ได้ต่างๆ นานาที่เข้ามาหลอกลวงโดยตรงโดยอ้อม อย่าไว้ใจใครนะครับ อย่าไว้ใจใครง่ายๆ นี่คือสิ่งที่ชาวลัคนาราศีกรกฎพึงต้องรู้พึงต้องทราบนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ไปติดตามได้นะครับ อย่าลืมไปดูดาวพฤหัสย้าย ราหูย้าย และ อี พี นี้คือดาวเสาร์ย้ายครับ เอาล่ะครับ มาถึงจุดถึงช่วงที่สำคัญที่สุดใน อี พี นี้แล้วนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย พระเสาร์ พระราหู พระพฤหัสย้ายพร้อมกันในเดือนพฤษภาคม เป็นจุดที่กัลยาณมิตรของผมทุกท่านทุกคนเนี่ยต้องรู้ครับ ว่าเราจะทำอย่างไร จะทำบุญจะมีเคล็ดลับอะไรสำคัญ ที่ทำให้ดวงชะตาของเราเนี่ยปรับไปในทิศทางที่ดีขึ้น เพราะเกิดแรงสั่นสะเทือนแห่งโลกแห่งจักรวาล ใครรู้เคล็ดลับ ใครปรับตัว ใครมีไหวพริบที่จะทันกับดวงชะตาก่อน ผู้นั้นได้เปรียบครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับ ของการรับดาวเสาร์ทั้ง ห้า ข้อครับ อันดับแรกเนี่ยทั้ง ห้า เคล็ดลับนี้ที่ผมจะบอกเนี่ยทุกท่านสามารถกระทำได้ด้วยตนเอง ไม่ผิดต่อเบญจศีล ศีลทั้ง ห้า ข้อในทางพระพุทธศาสนา แล้วก็เป็นการทำคุณงามความดีในทางพระพุทธศาสนาด้วยนะครับ สิ่งแรกเลย การจะทำทั้ง ห้า ข้อนี้ทุกท่านจะต้องทำในวันที่ดาวเสาร์ย้ายเท่านั้นนะครับ เหมือนที่เคล็ดลับที่ผมบอกเรื่องของพระราหูย้าย พระพฤหัสย้าย ย้อนกลับไปดูครับ พระราหูย้ายทำวันไหน พระพฤหัสย้ายทำวันไหน ดาวเสาร์ย้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม เพราะฉะนั้น ห้า เคล็ดลับที่ผมบอกต้องทำในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมในช่วงที่ฟ้ามืดแล้วครับ พอช่วงฟ้าสว่างนั้นเป็นเวลาของสุริยเทพ เวลาของพระอาทิตย์ เวลาของดวงดาวทั้ง เก้า ดวงเนี่ยจะเป็นช่วงเวลากลางคืน ฤกษ์ที่ดีที่สุดคือ สิบเก้านาฬิกาสิบนาทีในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อันดับแรกครับ การทำในวันนี้เป็นวันที่ดวงดาวโคจรเคลื่อนย้ายนะ ประตูนรกเปิด ประตูสวรรค์เปิด การทำอะไรจึงได้ผลดีเป็นอันดับหนึ่ง ทำวันอื่นอาจจะพอได้ผลครับ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่สู้วันนี้นะครับ เคล็ดลับที่หนึ่ง ขอให้กัลยาณมิตรของผมทุกท่านทุกคนนะครับ ไปปล่อยปลาครับ เคล็ดลับนี้ไม่ยากง่ายที่สุด แต่การปล่อยปลานั้นจะต้องปล่อยปลาจำนวน หนึ่งร้อยสิบ ชีวิตนะ หนึ่งร้อยสิบ ชีวิต หนึ่งร้อยสิบ กิโล หรืออยากจะปล่อย หนึ่งพัน หนึ่งพัน ชีวิตก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ ชีวิต ต้องลงด้วย หนึ่งร้อยสิบ เพราะ หนึ่งร้อยสิบ หรือเลข สิบ เนี่ยเป็นเลขกำลังของดาวเสาร์ หนึ่งร้อย คือกำลังเต็มนะครับ เคล็ดลับการปล่อยปลาข้อแรก ห้ามซื้อปลาตามวัดวาอาราม หรือซื้อปลาที่เขามาขาย แล้วเราเอาไปปล่อยไม่ได้ครับ ต้องซื้อปลาในตลาดสดหน้าเขียงปลาที่เขากำลังจะทุบกำลังจะปิดชีวิตปลาตัวนั้นๆนะครับ หนึ่งร้อยสิบ ชีวิต ที่สำคัญต้องห้ามเลือกชนิดปลาต้องปลาหลากหลายชนิด บางคนปล่อยแต่ปลาไหลเพราะอยากให้ชีวิตไหลลื่น มีปลาไหลด้วยได้ครับ แต่ต้องมีปลาหลากหลายชนิดนะครับ รวมถึงต้องมีปลาที่ตั้งครรภ์ ปลาที่ท้อง รวมอยู่ในจำนวนนี้ด้วยยิ่งดี มีทั้งปลาตัวใหญ่ ปลาตัวเล็ก ปลาเด็ก ปลาผู้ใหญ่คละกันมาเลยนะครับ อย่างน้อย หนึ่งร้ ร้อยสิบ ต้องมีนะครับปล่อยปลาต้องปล่อยในแม่น้ำห้ามปล่อยในบ่อในสระนะต้องปล่อยในทางน้ำไหลเป็นแม่น้ำเป็นลำคลองได้หมดนะครับนี่คือเคล็ดลับที่หนึ่งต้องปล่อยปลาหนึ่งร้อยสิบตัวในวันที่สิบเก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเคล็ดลับที่สองต้องถวายพระพุทธรูปปรางนาคปกเป็นแทนด้วยสัญลักษณ์ของดาวพระเสาร์นะพระพุทธรูปนี้ต้องหน้าตักเก้านิ้วเป็นเนื้อทองเหลืองเท่านั้นนะครับถวายแด่พระสงฆ์ในช่วงกลางคืนหนึ่งทุ่มสิบนาทีวันที่สิบเก้าพฤษภาคมหกแปดนะครับเพราะพระปางนาคปกเนี่ยเป็นปางแทนด้วยเทพนพเคราะห์ดาวพระเสาร์เทวานั่นเองนะครับข้อต่อไปคือข้อที่สามครับต้องถวายพระไตรจีวรแด่พระสงฆ์สิบรูปนะครับพระเสาร์กำลังเท่ากับสิบเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องนิมนต์พระสงฆ์สิบรูปมาเพื่อถวายพระพุทธรูปแล้วนะครับถวายพระพุทธรูปเนี่ยหนึ่งองค์หรือสิบองค์ก็ได้นะครับสองคือพระไตรจีวรนะครับอ่าข้อต่อไปคือสังฆทานสังฆทานสิบชุดแด่พระสงฆ์สิบรูปนะครับนี่คือข้อที่สี่แล้วนะครับนี่คือข้อที่สี่แล้วนะอ่าปล่อยปลาข้อที่หนึ่งข้อที่สองถวายพระข้อที่สามถวายพระไตรข้อที่สี่คือถวายสังฆทานสังฆทานนี้ขอให้ทุกคนจัดด้วยมือตัวเองซื้อตามห้างสรรพสินค้าร้านสะดวกซื้อมารวมกันให้ได้สิบชิ้นเป็นของใหม่ถวายแด่พระสงฆ์นะถวายพระพุทธรูปเป็นพุทธบูชาพระไตรจีวรเป็นธรรมบูชาสังฆทานเป็นสังฆบูชานะครับและข้อสุดท้ายคือข้อที่ห้านิมนต์พระสงฆ์ทั้งสิบรูปมาแล้วก่อนถวายพระพุทธรูปพระไตรจีวรสังฆทานนิมนต์ให้ท่านสวดบทธรรมจักรและบทรัตนสูตรเพื่ออะไรครับเพื่อเป็นมหามงคลทำน้ำพระพุทธมนต์เจริญน้ำพระพุทธมนต์เพื่อปะพรมให้ทุกท่านทุกคนไล่ขับไล่อัปปีจันไรเสนียดสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายเสริมความเป็นมหามงคลในวันที่ดาวย้ายนี้และสุดท้ายกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาเจ้าการบัญชีถวายบุญให้แก่คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์เทพพรหมเทวดาทั้งหลายที่คอยปกปักรักษากายสังขารเราขันธ์ห้าธาตุสี่อายตนะหกดวงจิตหนึ่งอธิษฐานให้ดวงชะตาเปิดในวาระพระเสาร์ย้ายครั้งใหญ่ในรอบสามสิบปีส่งแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ลิขิตชะตาชีวิตใหม่ๆของสรรพชีวิตมนุษยชาติทั้งสิบสองลัคนาราศีในครั้งนี้ครับเอาละครับนี่คือห้าเคล็ดลับสำคัญที่ทุกท่านไปทำได้ด้วยตัวเองแต่มีคำถามครับอาจารย์ครับอาจารย์ครับการทำแบบนี้ขั้นตอนรายละเอียดยุ่งยากนิมนต์พระอย่างไรโอ้โหต้องถวายสิบ สิบรูปนะใช้เงินรวมกันเป็นหมื่นๆจะทำอย่างไรถ้าเราไม่มีปัจจัยนะครับตรงนี้เองผมอาจารย์ซันมหาทศดาราได้จัดการทำบุญใหญ่ทุกครั้งที่ดวงดาวสำคัญย้ายอยู่แล้วนะครับซึ่งครั้งนี้ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด ที่วัดทรัพย์สโมสร นิกรเกษม กรุงเทพมหานคร เขตหนองจอก เราจะจัดงานใหญ่เพื่อทำบุญ ก็เรียนเชิญกัลยาณมิตรทุกท่านถือโอกาสเป็นการทำบุญร่วมกันในวาระโอกาสพระเสาร์โคจรย้ายราศีส่งแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ในรอบ สามสิบ ปีครั้งนี้ ผมอาจารย์ซันมหาทศดาราจะนำทุกคนทำบุญไปพร้อมๆกันนะครับ ร่วมกันคนละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทำบุญในครั้งนี้เสร็จแล้ว นี่คือพิธีสงฆ์เท่านั้นนะครับ ที่เราจะทำบุญกัน และเราจะจัดเต็ม จัดเต็มอย่างไร คือการทำบุญในครั้งนี้เราจะโยงสายสิญจน์จากพระมหาเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุมาสู่องค์พระประธานที่สูง เจ็ด เมตร ลงมาสู่ศีรษะทุกคน โดยมีการขึงสายสิญจน์ตะข่ายเพชร สายสิญจน์เราใช้สายสิญจน์เส้นใหญ่ที่มีด้ายเล็กๆ หนึ่งร้อยแปด เส้นตามตำราโบราณที่กำลังพุทธคุณ ห้าสิบหก ธรรมคุณ สามสิบแปด สังฆคุณ สิบสี่ รวมกันเป็น หนึ่งร้อยแปด และ หนึ่งร้อยแปด นี่คือกำลังของดาวนพเคราะห์อาทิตย์หก พระจันทร์ สิบห้า พระพุธ สิบเจ็ด รวมกันจนถึงพระราหูพระเกศเนี่ยคือ หนึ่งร้อยแปด เช่นเดียวกัน โยงที่ศีรษะของทุกท่านทุกคน ในการมาร่วมทำบุญครั้งนี้จะมียันเกาะเพชรมอบให้ด้วย และติดที่สายสิญจน์ที่โยงที่ศีรษะของเรา รวมถึงยันเทพพระเสาเทวาที่ผ่านการพุทธาภิเษกเทวาภิเษกพรหมาภิเษกเรียบร้อยแล้ว ในงานนะครับ อย่างรูปที่เราขึ้นให้เห็นนะทั้งงานพฤหัสงานพระเสาร์งานพระราหูเนี่ยเราจะมีให้นะครับ ให้ทุกคนนำติดตัวกลับบ้านไปด้วย พอเสร็จพิธีสงฆ์กรวดน้ำเสร็จรายได้ รายได้ตรงนี้เนี่ยส่วนหนึ่งหลังหักค่าใช้จ่ายแล้ว นอกจากทำบุญถวายพระพุทธรูปพระไตรจีวรสังฆทานปล่อยปลาแล้ว เราจะนำไปสร้างพระอุโบสถ ที่วัดถ้ำบาดาลจังหวัดสระบุรีเป็นโบสถ์หลังแรกนะครับ รวมถึงสร้างพระประธานปางนาคปกในโบสถ์ด้วย ยังไม่เพียงเท่านั้นเราจะร่วมทำนุบำรุงบริเวณโดยรอบกับขององค์พระธาตุพนมที่จังหวัดนครพนม ร่วมกับท่านพระครูศรีพนมเป็นบุญใหญ่ นี่คือบุญใหญ่ที่เราจะไปทำนะครับ หลังจากเสร็จพิธีทางสงฆ์พิธีการบวงสรวงขอพรเทพพระเสาเทวา ผมจะได้จัดเตรียมแท่นบวงสรวงบัลลังก์บวงสรวงอันยิ่งใหญ่ มีทั้งบายสีมหาเทพ บายสีมหาพรหม บายสีหลัก บายสีต่อ บายสีเปิดโลก เปิดบารมี เปิดทรัพย์ และบายสีตามตำราโบราณแบบจัดเต็มของบวงสรวงสีม่วง สิบ อย่าง พร้อมทั้งเครื่องบวงสรวงอลังการนะ ทุกคนจะได้ร่วมในพิธีตรงนี้ในการอ่านองค์การบวงสรวงอัญเชิญเทพพรหมเทวดาประสิทธิพระพรชัยเปิดดวงชะตาให้กับทุกท่านทุกคน ทุกคนที่เข้าร่วมพิธีบวงสรวง จะมีเทียนเทพพระเสาเทวา จะมีการผูกดวงชะตาจากวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดผูกดวงชะตาที่เทียนพระเสาเทวาด้วยด้ายสายสิญจน์ศักดิ์สิทธิ์ข้างบนจะมีสายสิญจน์ผูกที่ศีรษะพร้อมยันเทพพระเสายันเกาะเพชรในการประกอบพิธีทั้งพิธีสงฆ์และพิธีบวงสรวงเพื่อความเป็นสิริมงคล นะครับ อีกทั้งผมจะพาทุกคนขอพรเทพพระเสาเทวา พาทุกคนเข้าพิธีจุดเทียนเปิดดวงชะตาสะบัดเคราะห์รับโชค เสริมดวงหนุนดวงเปิดมหาโภคทรัพย์ เพื่อความเป็นสิริมงคล ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ เราร่วมกันนะครับ คนละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทมาร่วมกันรายได้ที่เหลือแล้วยังไปทำบุญด้วยนะครับ เจอกันที่วัดทรัพย์สโมสร นิกรเกษม เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบนาทีนะครับ ครั้งนี้เรารับจำนวนจำกัดนะครับ เราไม่รับมาจองหน้างาน เพราะฉะนั้นใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาทางช่องทางด้านล่างนี้นะอ่าเต็มแล้วปิดรับทันทีครับ และพบกันในงานพิธีครับ